ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนอยู่กับ challenge เริ่มต้นที่0บาท EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ เปิด EP มาด้วยความมืดนะครับ เพราะว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลย ตอนนี้โอ๊ตก็ให้น้องมากินข้าวนะครับ เอาอาหารเน่าแล้วอุ้ยก๊อกน้ำเสีย ก๊อกน้ำเสียเราก็จะซ่อมเองนะครับ เราจะไม่เสียตังค์ไปจ้างช่างซ่อมใดๆทั้งสิ้น ซ่อมไปถือตุ๊กตาหมีไปน่าสงสารจังเลย อาหารถ้าตั้งทิ้งไว้ข้างนอกมันจะเน่านะครับ เพราะฉะนั้นโอ๊ตจะซื้อตู้เย็นให้น้องนะครับ ตู้เย็นอันไหนถูกสุดนะ อันนี้เหรอ อุ้ยแต่สภาพมันดูโทรมมากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะทนใช้ไปก่อนเนอะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยมีตังค์ ทีนี้น้องก็คงไม่ต้องปล่อยอาหารทิ้งไว้ข้างนอกให้เน่าไปฟรีๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีตู้เย็นเก็บแล้ว ซ่อมเร็วๆสิ โอเคเดี๋ยวจะพาน้องไปคุยขยะกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ของอะไรเด็ดๆบ้าง โอเคโอก็จะพาน้องมาคุยขยะกันนะครับ โอ้โห บรรยากาศเมืองนี้คือสว่างมาก ต่างกับเมืองที่เราอยู่ลิบลับเลย ถังขยะเนี่ยคือมันไม่มีขยะให้คนนะครับ เสียดายจังเลยอ่ะ เรากลับมาคนที่เดิม อย่ามาแย่งขยะของฉันใครเนี่ย just go away ไปไกลๆเลย ดูเหมือนว่าหลังๆน้องจะได้ของดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่ามายุ่งกับขยะของฉัน just go away ออกไป หลังๆน้องจะได้ของที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแรกๆอ่ะได้แต่แบบชิ้นส่วนคราฟของอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆได้เป็นแบบซิงค์ ได้เป็นเตียง ได้เป็นตู้เย็น อุ้ยได้ตู้เย็นอีกแล้ว คุณโรมี่โทรมา แต่ว่าสภาพนี้เราคงยังไม่ไปเจอนะครับ เพราะว่าเราสกปรกมาก คือตอนนี้ถังขยะสกปรกมากเลย แมลงวันเต็มเลยอะหวังว่าเราคงจะไม่โดนแมลงวันฆ่าตายนะครับ อุ้ยได้ไมโครเวฟ ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยวันนี้โชคดีจัง โอ้ยวันนี้ได้แต่ของดีๆ ได้ทีวีด้วย แต่เราก็ไม่ได้ต้นเงินสักที โอเค ตอนนี้โอ๊ตก็ขนจนของหมดถังขยะแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องกลับไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้เน่าไม่ไหวแล้ว วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าคนได้ของเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าว่าเรามีของอะไรที่เราเอาไปขายได้บ้าง ก่อนเราจะเอาของไปขายเราพาน้องไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเน่ามาก อุ๊ย ตู้เย็นโดนฝนแล้วไฟช็อตด้วยอ่ะ หรือว่าเราควรจะทำแบบหลังคาไหม ถ้าเราให้น้องซ่อมน้องจะโดนไฟช็อตตายไหมอ่ะ เราโทรเรียกช่างซ่อมสักครั้งคงไม่เป็นไรหรอก บริการซ่อมแซม100เลยเหรอ โอเคจ้างก็จ้าง เดี๋ยวเราทำหลังคาก่อนดีกว่า หลังคาก็เป็นแบบนี้แล้วกันเนยยังไม่ต้องไปทาสีมาแล้วกันประหยัดเงิน เดี๋ยวดึงให้มันได้สัดส่วนนิดนึงก่อนดีกว่า ประมาณนี้ อย่างนี้น่าจะบังฝนได้แล้วเนอะ ตู้เย็นคงไม่พังแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเมื่อกี้เราเก็บของอะไรได้บ้าง โอ้โห เยอะแยะเลย แจกันดอกไม้ 235 บาท โต๊ะกินข้าว เราไม่ต้องใช้เพราะว่าเรามีโต๊ะแล้ว 140 บาท โต๊ะข้างเตียง ไม่เอาอ่ะ ยังไม่ต้องใช้ ขาย เก้าอี้ ก็ขาย อันนี้อะไร เคาน์เตอร์ทำครัว ยังไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง ขายก่อน แล้วก็ อุ๊ย อะไรอะ รูปภาพตัวตลก มันจะมีตัวตลกออกมาใช่ไหม ไม่เอาอะ ยังไม่เล่น ขายก่อน อันนี้แจกันดอกไม้ เฮ้ย แจกันดอกไม้ 605 บาท ขาย แล้วก็ทีวี 500 บาท โอเค ขาย โอเค ตอนนี้เราก็มีเงิน 38,686 บาทนะครับ ก็อีกตั้งเยอะเนอะ กว่าจะ1ล้าน เศร้าจังเลย เดี๋ยวเราอาจจะพาน้องไปเที่ยวข้างนอก แล้วก็หาอะไรสนุกสนุกทำนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ให้ความบันเทิงใดๆเลย เศร้าจังเลย กินข้าวกลางสายฝน
Awesome.
จับอะไรก็พัง ส้วมก็พัง และบรรยากาศวันนี้คือแบบมันมืดทั้งวันเลยอะ น่าเบื่อจังเลย ไม่ชอบ อากาศแบบนี้ไม่ชอบ อุ๊ย เรารู้วิธีเพิ่มความสนุกให้น้องแล้ว
Rosie. Spenabro.
คือเราให้น้องมาคุยกับพืชนะครับ
Snozagarzo. Sharp Janil.
เพราะว่าน้องมีทักษะทำสวนในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ
Ina Tiambano.
น้องก็เลยคุยกับพืชได้
Darklazina.
โอเค เดี๋ยวจะให้น้องนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยพาน้องไปเที่ยวกัน วันนี้น้องต้องทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ทำงานที่บ้านแล้วกัน เหมือนเดิม ไหนดูภารกิจวันนี้สิ ให้อ่านหนังสือการทำสวน เราไม่มีชั้นวางหนังสืออะทำไงดี เราต้องซื้อใช่ไหม เรายังไม่อยากซื้อเลย เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เดี๋ยวเราพาน้องไปเที่ยวก่อน ให้น้องอาบน้ำก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้น้องชวนคุณโรมี่ไปเที่ยวนะครับ ตั้งแต่เปิดคลิปมานี่เรายังไม่ได้ไปหาคุณโรมี่กันเลย คิดถึง คือเราก็อุตส่าห์ย้ายมาอีกเมืองหนึ่ง
Belgasor? Ah, amazing.
คิดว่าเมืองนี้จะอากาศดี ที่ไหนได้ฝนตก บรรยากาศแย่มากเลย เราเปลี่ยนที่เที่ยวกันดีกว่า
Hello, me.
โอเค หลังจากเราหาที่เที่ยวกันมาสักพักหนึ่งสุดท้ายเราก็พาน้องมาที่บาร์คาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องกับคุณโรมี่ไปร้องเพลงคาราโอเกะกัน คุณโรมี่คะ เราไปร้องคาราโอเกะกันดีกว่าค่ะ โอ้ได้เลยครับคาราเมล เฮ้ย อย่ามาแย่งเครื่องคาราโอเกะนะคนเนี้ย ไหนเรามาดูซิว่าเสียงจะดีหรือเปล่า
Wabashibi don't
โอ้โห
growl.
Nubaquelka Vavu.
Bluna Jow.
อุดหูได้อุดไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่า
Sanji Flabarg.
เสียงไม่ดีเลย
Isniboy.
Naval.
โอเค หลังจากที่โอ๊ตให้น้องร้องคาราโอเกะกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวโอ๊ตก็จะให้น้องจูจีกับคุณโรมี่สักนิดนึง ไหนๆเราก็มาเจอกันแล้ว คุณโรมี่คะ ฉันคิดถึงคุณจังเลยค่ะ ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกันครับ ขอจุ๊บให้หายคิดถึงหน่อย จุ๊บ ที่นี่มันไม่ค่อยมีอุปกรณ์ที่เพิ่มความสนุกนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปร้านเกมเหมือนเดิมดีกว่า โอเค เดี๋ยวโอ๊ตจะพาน้องกับคุณโรมี่มาเล่นเกมนะครับ ครั้งก่อนที่โอ๊ตเคยพาคาราเมลมาครั้งหนึ่งแต่ว่าคุณโรมี่ก็หนีกลับก่อนนะครับ วันนี้เราจะให้ทั้งสองคนมาเล่นเกมด้วยกันอีกรอบหนึ่ง คือให้น้องเล่นเกมอยู่ดีๆ น้องก็เดินหนีคุณโรมี่มานะครับ ลงมาเล่นเกมข้างล่างคนเดียว โอเค ตอนนี้ความสนุกน้องก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็จะให้น้องไปหาเงินต่อ เราลืมไปเลยว่าวันนี้เรายังไม่ได้ขายพืช เดี๋ยวเราจะมาขายกันก่อนเลย อุ้ยดอกไม้เนี่ยได้เยอะนะ ได้ครั้งหนึ่งหลายพันเลย โอเค เดี๋ยวโอ๊ตจะให้น้องมาวาดรูปขายกันนะครับ ตอนนี้ทักษะการวาดภาพของน้องเหรอ อยู่ที่ระดับ3นะครับ ก็อาจจะยังขายได้ไม่แพงมาก แต่เราก็จะสู้ต่อไป น้องวาดอะไรเนี่ย น้องวาดคุณโรมี่หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ทักษะขึ้นเป็นระดับ4แล้วนะครับ โอ้โห นี่วาดเสร็จแล้วเหรอ ไม่ลงสีไม่อะไรเลยเหรอ โอเค ขายได้ก็ขาย 200 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาวาดกันต่อนะครับ วาดภูมิทัศน์บ้างแล้วกัน รอบนี้วาดสวยกว่าครั้งที่แล้ว แต่ว่าขายได้น้อยกว่ารูปที่แล้วนะครับ รูปที่แล้วขายได้แพงกว่า ทำไมล่ะ ผมว่าโอจะซื้อผักไปปลูกเพิ่มนะครับ เพราะว่าดูสวนมันหล่อมแหลมมากเลย มันมีไหมพืชสำหรับนี่ไง พืชสำหรับฤดูใบไม้ร่วง เอามา1แพ็ค สำหรับฤดูหนาวซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แต่ยังไม่เปิด ตอนนี้น้องก็กำลังเพลิดเพลินกับการวาดรูปมากเลย วาดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ น้องวาดเก่งขึ้นนะเนี่ย อุ๊ย มาตอนไหนเนี่ย ไม่รู้ตัวเลย ผมมาสักพักแล้วครับ ผมแอบดูคาราเมลวาดรูปอยู่ คาราเมลวาดรูปสวยมากเลย นี่คือวาดรูปสวยของเธอแล้วเหรอโรมี่ แล้วเธอก็ยังคงกดกริ่งประตูบ้านที่หน้าประตูห้องน้ำเหมือนเดิมนะ คุณโรมี่มีอะไรเหรอคะ ประตูบ้านฉันอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่มันประตูห้องน้ำจุ๊บ ผมคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย ผมทนไม่ไหวน่ะ ผมก็เลยโดดงานมา อุ๊ย คุณโดดงานมันไม่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องเขาจูจีกับแฟนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะมาเปิดซองพืชฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ไหนดูซิว่าได้อะไรบ้าง อะไรอ่ะได้แค่นี้เองเหรอองุ่น ได้องุ่นแค่3อันเอง แต่ก็ไม่เป็นไรปลูกไปเถอะเนาะ นึกว่าจะได้เยอะๆ ได้ไปแค่3ลูกเองเหรอ คุณโรมี่มาช่วยฉันปลูกไหม โอเค ไหนๆคุณโรมี่ก็มาเดี๋ยวชวนคุณโรมี่มาตกปลาดีกว่า เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ไปด้วย แล้วก็ได้ตกปลาขายไปด้วยนะครับ คุณโรมี่ชอบตกปลาไหมคะ ก็เฉยๆนะครับ แต่ถ้าได้ตกกับคุณผมก็โอเคนะ อุ้ยได้ปลาด้วย อุ๊ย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 โอ๊ย ผมไม่ได้อะไรเลยครับ คุณโรมี่ แล้วคุณจะเล่นใหญ่ทำไมคะเนี่ย เฮ้ย ฉันได้ของ น้องตกในกล้องถ่ายรูปนะครับ ขายเลยเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้ใช้ถ่ายรูปอะไรอยู่แล้ว เมื่อกี้ได้ปลาคาร์ฟนะครับ ขายได้22เอง โหยไม่คุ้มเลยอ่ะ น้องชอบวาดภาพแบบนี้เนาะ ภาพแบบว่าเป็นลายเส้นลายเส้นแล้วก็ไม่ลงสี แต่น้องก็ขายได้เรื่อยๆนะ คุณโรมี่คือก็ยังคงตกปลาอยู่ เราชวนให้เขามาค้างคืนด้วยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว เพราะว่าเราก็มีเตียงนอนแล้วเนาะ เราจะลองชวนคุณโรมี่ค้างคืนดูนะครับคุณโรมี่ค้างคืนกับฉันไหมคะ
Falabalom. Ooh, Harpy.
ค้างคืนเหรอ ฟังดูไม่เลวเลยแต่ว่าเราจะนอนจับมือกันเฉยๆนะ
Oh,
ทำไมล่ะคาราเมล โอเค เดี๋ยวก็จะให้น้องมานอนหลับนะครับ ไม่รู้ว่าคุณโรมี่จะมานอนกับเราไหม แต่ว่าคืนนี้เราจะแค่นอนจับมือกันเฉยๆนะครับ ใสๆ เราเพิ่งจะคบกัน เราคงยังไม่ทำอะไรที่มันแบบ อย่าคิดลึกนะ โอเค ตอนนี้ทั้งสองคนก็นอนอยู่บนเตียงเดียวกัน เฮ้ย น่ารักจังเลย คาราเมลก็คือติดตุ๊กตามากนะครับ ก็คือถือตุ๊กตาติดมือตลอดเลย ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องทำกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ค่อยมาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อดี ตอนนี้เราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราเลยโดนตัดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะจ่ายก่อนนะครับ 149 บาท น่าสงสารจังเลย คือคุณโรมี่ก็ยังหลับไม่ตื่นนะครับ สงสัยที่นอนเราจะหลับสบายมาก แต่ว่าดูจากสภาพที่นอนมันไม่น่าจะนอนสบายขนาดนั้นนะ หรือว่าคุณโรมี่จะเหนื่อยจากงาน เป็นคุณหมอคงลำบากมากเลยเนาะ แต่ว่าแบบหน้าตอนหลับคือแบบงานดีมาก เมื่อวานเราลืมทำงานนะครับ วันนี้ก็คือเป็น mission ใหม่แล้วก็คือให้ไปวิจัยพืช วิจัยพืชก็คือวิจัยตรงนี้ได้เลยใช่ไหม นี่ไงวิจัยได้เลย เอาคุณโรมี่ปวดฉี่ โอ้โห ดูเดินสิหนีบมาก โอเค
Doyum.
เรามาโฟกัสกับงานต่อ เรามีดอกลิ้นมังกรอยู่ในกระเป๋าด้วยอ่ะ คือมันมาจากแพ็คพืชฤดูใบไม้ร่วงเมื่อกี้ หรือว่าเราเก็บไว้นานแล้วก็ไม่รู้ แต่เราจะเอามาปลูกกันนะครับ หลังจากที่เราทนลำบากมาตั้งหลาย EP ในที่สุดเราก็คิดแผนการชั่วร้ายอย่างหนึ่งได้นะครับ คือจำดาราที่ชื่อจูดิตได้ไหมครับ คนที่แบบว่าผมสีทองทองชอบใส่เดรส แล้วก็แบบที่ตัวแบบมีแสงออร่าส่องประกายอะครับ ก็คือบ้านของดาราที่ชื่อจูดิตอะเขาจะมีแบบตู้เซฟ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปตีสนิทนะครับ แล้วเราเข้าไปในบ้านเขาได้ เราแบบว่าแอบไปแบบแบ่งเงินมาใช้สักแบบแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ โอเค ภารกิจของเราต่อไปคือเดี๋ยวเราจะไปเมืองดาราแล้วก็ไปตีสนิทคนที่ชื่อจูดิต จริงๆตู้เซฟอะ มันหยิบได้เป็นล้านเลยนะ คือหยิบปุ๊บคือจบภารกิจเลย แต่เพื่อความสนุกแล้วกันเราก็จะอาจจะแบบหยิบมาสักแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ย ดาราที่ชื่อจูดิตเขาชอบอยู่ที่ไหนนะ ลองไปที่นี่แล้วกันสตูดิโออะไรเนี่ย แล้วก็มาถึงสตูดิโอนี้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีดาราเลยสักคนหนึ่งแล้วเยนี่เป็นใครเนี่ยทำไมใส่หมวกกันน็อกมาด้วย อุ้ยคนนี้ก็เป็นดาราเหรอ อุ้ยเราขอถ่ายรูปเซลฟี่กับเขาหน่อยแล้วกัน
Oh, Pippa Moy.
หมวกคุณแปลกดีค่ะ ฉันเลยมาขอถ่ายรูป ฉันไม่รู้หรอกครับว่าคุณเป็นใคร อุ้ย คนนี้ท่าทางจะดังนะ แต่ว่าเราจะเข้าไปยังไงล่ะ เราเข้าไปไม่ได้อะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องที่มีชื่อดาราใช่ไหม อันนี้ของใครอะ ทอนเบเล่ เฮ้ย นี่ไงยายจูดิต เราแบบพยายามจะแนะนำตัวได้ไหม เอาทำไมน้องไม่ไปล่ะ หรือว่าเจจะมา อ๋อ เจจะวิ่งมาเอง เอ้า เดี๋ยว พยายามจะแนะนำตัว อุ๊ย เขาโกรธอ่ะ เขาโกรธที่เราพยายามจะแนะนำตัวหรือเปล่า คุณจูดิต ฉันชอบคุณมากเลยค่ะ ฮัลโหล ฉันชื่อคาราเมลนะคะ เหรอจ๊ะ หล่อนเป็นใครเนี่ย ฉันไม่รู้จักเลย ขอลายเซ็นหน่อยสิ ขอลายเซ็น เอ้า
Reginald.
ดาราคนนี้หยิ่งจังเลย ขอถ่ายรูปก็ได้ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูป โอ้ไม่ได้จ้ะ เป็นดาราที่อารมณ์เหวี่ยงจริงๆ แล้วยายจูดิตก็คือไม่เปิดทางให้เราสานความสัมพันธ์เลยอ่ะ อุ๊ย เก็บกระเบื้องได้ด้วยเหรอ เก็บแล้วเอาไปขายได้ใช่ไหม งั้นขอจิกของยายจูดิตแล้วกันหมั่นไส้ อุตส่าห์ไปทำความรู้จักแต่แบบนางหยิ่งมากเลย อุ๊ย ไหนๆก็เก็บของจูดิตแล้วก็เก็บของคนอื่นไปด้วยเลยแล้วกัน อุ๊ย เราเก็บกระเบื้องคนดังกลับบ้านแบบโจ่งแจ้งมาก ไม่มีใครว่าอะไรเราเลย ไหนเรามาดูสิกระเบื้องดาราขายได้เท่าไหร่ อุ๊ย ขายได้500ของใครเนี่ย ไบรทานี่โช ขายได้500อ๋อ ขายได้คนละ500นะครับ เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เรามีเงิน 47,085 บาท ก็ยังดีเนอะที่เงินเพิ่มขึ้น โอเค ช่วงนี้โอได้เห็นน้องเงาๆนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเลี้ยงไก่สักตัวหนึ่ง จะได้มีรายได้เพิ่ม เอาแบบนี้แล้วกัน น่ารัก เล้าไก่แบบที่มีดอกไม้อย่างนี้นะครับ คือเป็นมอดที่โหลดมานะครับ น่ารักมากๆเลย ไก่แพงไหมอ่ะ ไม่แพง 200 เอง งั้นเอาคู่หนึ่งเลยแล้วกันเนอะ ตัวผู้กับตัวเมีย เอาเป็นสีขาว ไก่ตัวผู้ แล้วก็ไก่ตัวเมีย เฮ้ย น่ารัก กุ๊ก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  เราไม่ล้อมรั้วคงไม่เป็นไรมั้งเนอะ ไก่คงไม่เดินหนีหายไปไหน เฮ้ย คุณโรมี่ชวนไปบ้านอะ ไปก็ได้ คุณโรมี่ขอบคุณที่ชวนมานะคะ เอ้า คุณโรมี่คือยังปวดฉี่ตั้งแต่ตอนนั้น จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ฉี่เลยเหรอ
Dobie.
ไหนๆเราก็มาบ้านคุณโรมี่เราก็ต้องแวะทักทายน้องแซลมอนนะครับ
Leba. Ray.
ไหนๆเราก็มาหาผู้ชายที่บ้านแล้ว เราก็ชวนเขามาดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณนะครับคาราเมลที่มาดู Netflix ที่ห้องผม อุ๊ย คุณโรมี่นี่แหละก็ เดี๋ยวฉันนวดให้นะคะ
Oh, Yibs.
สบายไหมคะ
Oh, Vadish.
สบายมากเลยครับคาราเมล อุ๊ย วูฮูก็เร็วไปเนอะ จุ๊บแล้วกัน หวานไม่ไหวแล้ว เอ้า
Ashkwamber.
ทำไมน้องแซลมอนมาหลับตรงนี้ล่ะ คอนโดแมวก็มีทำไมไม่นอน สมเป็นแมวจริงๆ มาเรามาจู่จีกับคุณโรมี่ต่อดีกว่า ปล่อยน้องแซลมอนนอนหลับไป ความสัมพันธ์ของเรากับคุณโรมี่ก็คือกำลังไปได้ดีอย่างสุดๆเลย ก็คือความสัมพันธ์เต็ม เราเป็นคู่รักที่แบบรักกันมาก แต่คุณโรมี่ก็น่าจะช่วยเหลือเรื่องเงินเราบ้างสิ โอเค เราก็ดูหนังจบแล้วคุณโรมี่ก็เข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะให้น้องกลับบ้านก่อนนะครับ ทำยังไงดีถึงจะได้เงินเยอะๆเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารน้องไก่ก่อนนะครับ กุ๊ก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 มากินข้าวแล้ว เราก็คุยกับไก่นะครับ
Yanabi Buho.
แก้เหงา วาดรูปต่อดีกว่า โอ้ยรูปนี้น่ารักนะ แต่ขายได้ถูกมากเลย101 บาท ไหนลองวาดภาพเหมือนดูบ้างดีกว่า โอ้โห นี่ภาพเหมือนแล้วเหรอ เป็นรูปรถกับถนน เอ้ย ได้ชื่อเสียงเพิ่ม งงอ่ะ อยู่ดีๆน้องก็มีชื่อเสียงเพิ่มนะครับ เนี่ย ชื่อเสียงขึ้น1ดาวเฉยเลย เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ย ถ้าเกิดสมมติว่าให้น้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรแบบเนี้ย เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ ก็น่าจะดีนะ จักรยานเราไม่ได้ใช้เราขายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ให้น้องเป็นยูทูบเบอร์กันดีกว่า มันมี2แบบ มันต่างกันยังไงอะ อันหนึ่งมีเก้าอี้ อันหนึ่งไม่มีเก้าอี้เหรอ เราก็ซื้อแบบมีเก้าอี้ไปเลย 1,600 1,600 เลยเหรอ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันคุ้มกับการลงทุนอะ มันก็โอเคนะ เราก็ล้อมห้องมาตรงนี้นิดนึง อะไรประมาณนี้แล้วกัน ทำไมมันดูเหมือนเป็นบ้านเช่าอะ เหมือนเราแบบว่าแบ่งห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องมาลองทำคลิปวิดีโอดูนะครับ โอเค สิ่งที่เป็นกระแสตอนนี้ก็คือความรู้ แวมไพร์ เคล็ดลับความงาม แล้วก็การผลิตสื่อ วิดีโอบล็อกแห่งความเศร้า คนสวยๆอย่างเราก็ต้องทำเรื่องเคล็ดลับความงามอยู่แล้ว
Yanabi Vero?
สวัสดีค่ะ คาราเมลนะคะ วันนี้คาราเมลจะมาแนะนำอายไลเนอร์ตัวใหม่ เขียนไปเดินท่ามกลางสายฝนก็ไม่หลุด แป้งนี้ก็เรียบเนียนมากเลยนะคะ
Mona Corbo.
ปกปิดดีมากเลย
Darkum Zigna.
โอเค เดี๋ยวก็จะให้น้องถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ให้น้องนอน น้องยังไม่ง่วงนอนเลยอ่ะ ทุกคนคือปกติน้องเป็นคนนอนดึก แต่ว่าวันนี้น้องนอนเช้า เพราะว่าเรามัวแต่ถ่ายคลิป beauty blogger เมื่อกี้นะครับ น้องก็เลยนอนตอนตีห้า เอ้า ไก่เดินมาปลุกถึงในห้องเลย อ้าว วันนี้ตัดไฟ อุ้ยเซ็งเลยอ่ะ เราตัดคลิปไม่ได้ อุ้ยน้องไก่ออกไข่แล้ว เดี๋ยวเราเก็บไข่ดีกว่า เรามีไข่1ฟองขายได้20บาท โอ้ยถูกมากเลยอ่ะ ขายพืชดีกว่า อุ้ยตอนนี้ทักษะทำสวนเราเต็ม10แล้ว แหมคุณโรมี่นี่ก็มาหาเราแต่เช้าเลย อุ้ยสงสัยทนคิดถึงเราไม่ไหว
Vona.
ไหนๆคุณโรมี่ก็อุตส่าห์มาหาเราถึงบ้านแล้ว เราพาคุณโรมี่ไปเที่ยวค้างคืนกันสักครั้งหนึ่งดีไหมครับ โอเค ตอนนี้โอ๊ตก็พาคุณโรมี่มาตั้งแคมป์นะครับ มาถึงน้องคาราเมลก็มีเสน่ห์เลย สงสัยบรรยากาศมันจะพาไป ไหนๆเราก็มาแล้วเรามาก่อกองไฟกันดีกว่า คือทั้งแคมป์นี่คือไม่มีคนเลยนะครับ มีแค่เราสองคน โรแมนติกจังเลย แทนที่ตั้งแคมป์จะมานั่งใกล้ๆกัน แล้วก็โอบกอดกันหน้ากองไฟ สองคนนั่งห่างกันจังเลย ตอนนี้น้องก็กำลังเล่นโยนเกือกไม้อยู่นะครับ เอาโยนเลย ใครโทรมาเนี่ย ตาคุณโรมี่โยนบ้างแล้ว เอ้า โยนไม่แม่นเลยอะ ไหนๆเราก็ได้มาเที่ยวกันสองคนแล้ว เราก็ชวนกันไปเดินเล่นที่ที่มันสวยๆบ้างดีกว่า เอ้าทำไมคุณโรมี่ไม่ตามมาเนี่ย ปล่อยให้น้องนอนดูท้องฟ้าคนเดียว วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย ว่าแต่คุณโรมี่ไปไหนเนี่ย เอ๊ะเรากดสั่งให้เขามาด้วยกันนะครับ แต่ว่า ทำไมคุณโรมี่ไม่ยอมตามมา คุณโรมี่ไม่ยอมออกจากแคมป์เลย เราก็เลยมาเดินเล่นในป่าคนเดียว แบบเหงาๆ ในป่านี่ก็บรรยากาศสวยดีนะครับ มีต้นไม้แล้วก็มีแสงแดดส่องกระทบกับต้นไม้ ให้บรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามดีจังเลย อยากจะไปเดินเที่ยวที่ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้มั่งจัง ตอนนี้มีแต่โควิดอยู่แต่บ้านจนเฉาแล้วเนี่ย น่าเบื่อจังเลย ผู้ชายไม่ยอมเดินตามมาเที่ยวกับเราในป่า ปล่อยให้สาวสวยอย่างเรามาเดินเที่ยวในป่าคนเดียว ไม่ใช่ว่ากลับแคมป์ไปแล้วเขาหนีกลับไปแล้วนะ คุณโรมี่คะ ทำไมคุณไม่ออกไปเดินเที่ยวกับฉันล่ะคะ คุณปล่อยให้ฉันเดินเที่ยวคนเดียว คุณโรมี่เขาติดบั๊กอะไรหรือเปล่า ทำไมเขาไม่เดินออกไปไหนเลยอะ โอเคเดี๋ยวเขาหิวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอาหารให้เขากิน ทำไมคุณโรมี่เขารู้สึกอึดอัด
Maybe.
หรือว่าเขาจะไม่ชอบบรรยากาศธรรมชาติ เขาอาจจะชอบเตียงนอนนุ่มๆ เขาอาจจะไม่ชอบเต็นท์แบบที่เราชอบ
No.
จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบเต็นท์หรอก แต่ว่าเราเคยนอนเต็นท์มาก่อน เราก็เลยเคยชินไง อ้าว แล้วทำไมคาราเมลไปเสิร์ฟอาหารที่พื้นอย่างนั้นล่ะ โอเค เรียกให้คุณโรมี่มากิน คุณโรมี่เขาติดบั๊กเหรอ เขาออกมาไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ รีเซ็ตวัตถุนิดนึง เดี๋ยวทำไมไฟลุกล่ะ โอเค คุณโรมี่ออกมากินข้าวแล้ว คาราเมลครับ
Hebene.
ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่า
On a
วันหลังเราไปเที่ยวที่ที่มันสบายกว่านี้ดีกว่าไหม
Beloy. Palagam the shore.
ไปต่างประเทศกันไหมล่ะคะ
Lucci.
ถ้าวันนั้นฉันมีตังค์ฉันจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ
Rebanina.
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง บรรยากาศในป่านี่ดีจังเลย
Yanabi Vero.
จูจีกันหน่อยแล้วกัน
Ida.
โอ๊ย หวานไม่ไหว หมั่นไส้ ทำไมชีวิตจริงเราไม่มีแบบนี้บ้าง เชอะ บรรยากาศดีจังเลยนะครับ คาราเมล เราเข้าไปในเต็นท์กันดีกว่าไหม คุณน่า
Oh.
ไปนอนจับมือใช่ไหมคะ เปล่าครับ ผมปวดฉี่ อะไรเนี่ย ทำลายบรรยากาศ คุณโรมี่ห้องน้ำข้างหลังก็มี ทำไมถึงเลือกใช้ห้องน้ำใกล้ชิดธรรมชาติ โอ้ย หัวจะปวด ทุกคนคือเรามาเที่ยว2ต่อ2กับผู้ชายคือบรรยากาศมันก็แบบมันพาไปอะเนอะ วู้ฮู้แล้วกัน คุณโรมี่คะ เราเข้าไปในเต็นท์กันเถอะค่ะ ฉันหนาว คุณมานอนกอดฉันหน่อยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเขาไปทำอะไรกันในเต็นท์น่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรน่ะ คุณโรมี่คะโอ๊ย คาราเมล เขาไปทำอะไรกันในเต็นท์น่ะ เต็นท์สั่นเลย อุ๊ย รุนแรงจัง ในที่สุดเราก็ไม่ได้แค่นอนจับมือกันเฉยๆแล้วนะคะ คุณโรมี่ ฉันรักคุณค่ะ จุ๊บ ผมก็รักคุณเหมือนกันครับ คาราเมล โอเค เราก็ให้น้องนอนหลับสักทีนะครับ หลังจากที่เราให้น้องไปทำอะไรก็ไม่รู้ เช้าแล้ว เมื่อคืนมีความสุขจังเลย โอ้ย จู่จีกันอีกแล้ว สองคนนี้ เราจะจู่จีกันให้พอ เพราะว่าหลังจากเรากลับไป เราก็ต้องจริงจังกับการหาเงินต่อ 40,000 กับ1ล้านมันยังห่างไกลกันมาก เราจะจริงจังมาตั้งนานแล้ว แต่เราก็ยังไม่จริงจังสักที อะไรเนี่ย โอเคครับ ยังไงวันนี้โอ๊ตก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าชอบคลิปที่โอ๊ตทำก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอ๊ตได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย